สวัสดี วันนี้วันพระ นี้วันพระ ขายพวงมาลัยดอกไม้จ้า เช้านี้ เช้านี้ สวยไหม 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 นี่จ้า วันนี้วันพระจ้า ดูกุหลาบ กุหลาบสวยมากเลย ชมพูสปอต แดงเลือดนก มัมขาว มัมเหลือง กล้วยอ้อยสับปะรด หมากพลู มีครบ นี่ดอกดาวเรือง ดาวเรือง อันนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้า เอาไปแล้วบางส่วน ลูกจ้างเอาไปแล้วบางส่วน ตอนนี้ลูกจ้างกำลังไปส่งอยู่ พอดีช่วงนี้ลูกค้ายังไม่มา ก็เลยได้ถ่ายคลิป ได้ถ่ายคลิป ได้ถ่ายคลิปหน่อย โอเคนะ ต่อรัก นี่คือดอกรัก นี่ถุงละครึ่งกิโลนะเนี่ย ดูรังนี้ รังนี้มีอะไร รังนี้ก็คือกล้วยไม้ <coughs> กล้วยไม้แล้วก็กุหลาบ กล้วยไม้แล้วก็กุหลาบ